สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคุยรอบทิศนะฮะ เป็นคลิปประจำสัปดาห์ในวันหยุดนะฮะ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Crypto นะ เออแล้วก็ภาพรวมนะฮะ วันนี้ก็มีข่าวที่เป็นแง่ลบสำหรับ บิตคอยน์ นิดนึงนะฮะ เพราะว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ย บอกว่าจะขาย บิตคอยน์ ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บิตคอยน์ นะ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดของข่าวว่า เอ๊ะ ไอ้ บิตคอยน์ ตรงนี้เนี่ยมันเป็น บิตคอยน์ อะไรนะฮะ เรามาดูข่าวแรกนะฮะ สืบเนื่องมาจากเนี่ยในช่วง อ่า เดือนมีนานะ ฮ่องกงก็บอกว่าจะประกาศนะฮะ ให้มีการเทรด Crypto ในฮ่องกงในแบบเสรีนะ อันนี้คือฮ่องกงเนี่ยเอาแน่นะฮะ มันก็เลยทำให้หลายๆประเทศเนี่ยที่สนับสนุน Crypto เนี่ยโดยเฉพาะเอลซัลวาดอร์เนี่ยนะฮะ ก็ประกาศร่างกฎหมายนะ คือไม่จัดเก็บภาษีเลยนะ คือไม่เก็บภาษีให้กับธุรกิจนวัตกรรมเทคโนโลยีนะ นี่ก็เป็นร่างกฎหมายที่ดึงดูดนักลงทุน ฉะนั้นเนี่ยประเทศไหนช้าก็อาจจะอยู่ข้างหลังนะ เอ่อ สำหรับฮ่องกงนี่ก็จะดึงดูดเม็ดเงินทั่วโลกเข้ามาในฮ่องกงนะ พวกกระดานต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกระดานไทยก็ดีกระดานนอกก็ดีเนี่ยก็อาจจะไปจดทะเบียนบริษัทที่ฮ่องกงนะ ทำให้เป็นตลาดที่คึกคักนะในช่วงเดือนมิถุนา ส่วนเอลซัลวาดอร์นี่เขาก็รีบนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยก็จะไปฮ่องกงหมดนะ ฉะนั้นเขาก็ต้องรีบทำเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่ชูเรื่องบิตคอยน์เนี่ยเป็น เป็น เป็นอะไรอะ เป็นตัวเอกเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดอะไรต่างๆ เขาก็จะชูเรื่องบิตคอยน์เป็นหลักนะ ส่วนข่าวที่สำคัญสำคัญเรื่องนึงเนี่ยก็มีอีกเรื่องนึงก็คือกลุ่มบริก ซึ่งกลุ่มบริกเองเนี่ยนะฮะ บี อาร์ ไอ ซี เอส เนี่ยเราก็รู้อยู่ว่ามีจีนรัสเซียเนี่ยเป็นตัวหลักอินเดียนะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยกำลังจะหานะ หา ตัวเงินนะที่จะเป็นสื่อกลางระหว่างกลุ่ม ก็ถ้าเกิดนะจีนเนี่ยเขาวิ่งนะเขาวิ่งไปทั่วโลกเนี่ยเพื่อจะให้การซื้อขายเนี่ยใช้เงินหยวน เราก็มองได้ว่าอาจจะเป็นเงินหยวนนั่นแหละที่เป็นสกุลเงินกลางระหว่างกลุ่มนะ อ่า จะไม่ใช่ อ่า ดอลลาร์สหรัฐก็จะเป็นหยวน หยวนดิจิตอลนะ แต่ประเด็นปัญหาสำคัญที่สุดก็ไม่แน่ เขาอาจจะสร้าง stable coin ที่เป็นเงินกลางก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะ หรือ นะ บางคนก็กล่าวถึงขนาดบอกว่าไปหยิบเอา Crypto ในตลาดที่มีอยู่แล้วมาใช้ก็ได้นะ อันนี้ก็อาจจะไกลไปนิดนึง เพราะว่ารัฐเองก็ไม่ต้องการให้เอกชนล้วงลูกหรอกนะ ความเป็นไปได้ในตรงนั้นก็จะน้อยไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ stable coin มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ สิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือเงินที่มันเป็นเงินสีเทาเนี่ยมันจะไหลเข้าในตลาดบิตคอยน์ตลาด Crypto มาก เพราะว่า ซี บี ดี ซี เองเนี่ยมันสามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินได้นะ อันนี้ก็สำคัญ เรามาดูนะฮะ ข่าวสำคัญที่สุดสำหรับวันนี้เลยก็คือข่าวแรกเนี่ย นะ มีการเปิดเผยมาว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยได้ขายบิตคอยน์ไปแล้ว เก้าพัน นะฮะ แปดร้อย บิตคอยน์ ซึ่งไอ้บิตคอยน์พวกนี้เนี่ยก็คือบิตคอยน์ที่มีการยึดนะ ยึดในการกระทำความผิดนะ ก็ขายไปนะ แล้วก็จะตั้งใจจะขายอีก สี่หมื่น กว่าบิตคอยน์ อันนี้เนี่ยก็จะพอๆกับตอนลูน่าล่มเลยนะ ลูน่าเนี่ยล่มตอนนั้นเนี่ยมีการขายบิตคอยน์ไปประมาณ แปดหมื่น ใช่ไหม แปดหมื่น บิตคอยน์นี่คือครึ่งหนึ่งเลยนะ ครึ่งหนึ่งปัญหาคือจะขายเมื่อไหร่ เสร็จแล้วเราก็ไปดูในเนื้อหาข่าวเนี่ยก็จะปรากฏว่ารัฐบาลเนี่ยจะขายนะฮะบิตคอยน์สี่ สี่หมื่นห้าพัน นะหรือเป็นเงินประมาณ หนึ่งจุด หนึ่งแปด พันล้านดอลลาร์นะโดยไอ้บิตคอยน์ตัวนี้มาจากอะไรนะบิตคอยน์ตัวนี้เนี่ยนะตามข้อมูลก็ปรากฏนะว่า รัฐบาลเนี่ยนะได้ยึดบิตคอยน์นะจากผู้กระทำความผิดต่างๆนานาเนี่ยนะแล้วศาลเนี่ยก็ยึดถือครอบครองไว้เนี่ยอยู่ประมาณสองเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เขาพิมพ์ผิดหรือเปล่านะ อ่าเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาก็มีตัวเลขยืนยันออกมานะว่ามีบิตคอยน์อะไรแต่ประเด็นปัญหาสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ว่า เขาเคยขายไปแล้วรอบหนึ่งนะ มันเหมือนทฤษฎีสมคบคิดไงไม่รู้เนาะคือ คือธนาคารล่มเขาก็เลยมาซื้อเอ่อบิตคอยน์เสร็จแล้วในจังหวะที่บิตคอยน์ขึ้นนะเขาก็ขายซะเลย ก็เอาเงินกำไรจากบิตคอยน์ตรงนั้นมาแม่นะอะไรมันจะ จำเพาะเจาะเหมาะอะไรขนาดนี้ใช่ไหมแล้วบิตคอยน์ตัวนี้มาจากไหนนะบิตคอยน์ตัวนี้เนี่ยเป็นคดีความนะฮะเปิดเผยในเอกสารของทางการว่าศาลรัฐบาลเนี่ยวางแผนที่จะขายบิตคอยน์นะซึ่งยึดมาจากคดีนี่เป็นการลิฟนะอ่าไม่ใช่ยึดนะลิฟนะมาจากคดีนี้นะซึ่งมีอยู่ ห้าหมื่น กว่าเนี่ยบิตคอยน์เนี่ยก็จะมีการขาย ซึ่งการขายตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ หลายๆคนกลัวเหมือนกันนะว่าบิตคอยน์ที่มันขึ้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 นเนี่ยมันจะถูกทุบหรือไม่นะอย่าลืมนะฮะว่าการขึ้นของบิตคอยน์รอบนี้เพราะว่าคน panic ในเรื่อง bank run นะอีกอันนึงคือตัว Binance เองเนี่ยซึ่งซึ่งถือสินทรัพย์ บี ยู เอส ดี เนี่ย นะฮะเปลี่ยนมาเป็น Bitcoin Ethereum นะมันก็จะมีเม็ดเงินเข้ามา ในตลาดที่มันยังไม่ค่อยดีก็อยู่ดีๆ Bitcoin ขึ้นใช่ไหมอ่าเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนี้มาเนี่ยมันจะมีการขายตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นผลกระทบไหมเพราะว่า Luna Sea นี่ นะตอนมันล่มเนี่ย แปดหมื่น นะนี่ครึ่งหนึ่งเลยนะอ่าครึ่งหนึ่งของตอนลูน่าล่มนะเอ่ออีกข่าวหนึ่งก็ทำให้ผู้ก่อตั้งคือจัสตินซันนะของทอนเนี่ยก็เสนอขอซื้อไอตัวบิตคอยน์ตรงนี้จากรัฐบาลเนี่ยด้วยส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าซื้อเต็มราคาเนี่ยเขาก็อาจจะขายให้ก็ได้นะ แค่เปลี่ยนมืออะ แล้วตลาดมันจะไม่ทรุดหนักแต่ถ้าขายโดยลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาจะเขาจะขายไหม คือคุณต้องคิดอย่างนี้นะ เวลาเขาขายเนี่ยเขาขายในตลาดได้ราคาเต็ม แต่ถ้าเขาขายให้จัสตินซันเนี่ยเขาต้องลด สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าโดยตรรกะของนักนักพ่อค้าแม่ค้าคุณจะขายไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นการเสนอนะก็ดูดูกันไปว่ารัฐบาลสหรัฐจะเอายังไงเพราะว่าในทางจัสตินซันเองก็โดนดำเนินคดีอยู่ใช่ไหมอ่า อีกอันนึงก็นี่อย่างที่บอกแหละว่าประธานาธิบดีเอลซัลวาดอร์เนี่ยลงนามนะทางการยกเลิกภาษีทั้งหมดนะทั้งหมดเลยนะเออในการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับบล็อกเชนเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นเป็นอีกประเทศหนึ่งนะมีฮ่องกงมีเอลซัลวาดอร์นะที่ชัดเจนนอกนั้นก็ยังเก็บภาษีอยู่โดยเฉพาะไทยนะ อีกอันนึงที่สำคัญเลยที่เราจะมาอัปเดตในวันนี้ก็คือเรื่องของชิบะ ตัวชิบะเองเนี่ยมีการถามพูดถึงอุปทานที่ค่อนข้างมากนะซึ่งผมก็พูดแทรกไว้ในคลิปของ ลูน่านะแต่บางคนไม่ได้ดูคลิปของลูน่าก็มาอัปเดตประจำวันสำหรับคลิปคุยรอบทิศนะฮะตัวชิบะเองเนี่ยฝรั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะกล่าวกันว่าเป้าหมายแรกเลยนะอันนี้คือเป้าหมายที่หนึ่งเนี่ยก็คือหนึ่งเซนของเราเนี่ยเป้าหมายสามเซนใช่ไหมคือหนึ่งบาท เอ่อเป้าหมายหนึ่งเซนเนี่ยจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะเขาก็อธิบายบอกว่าถ้าเกิด คิดจากอุปทานในปัจจุบันนะอุปทานในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้า ชิบะมีมูลค่านะหนึ่งเซนนะมูลค่าของตลาดเนี่ยจะสูงนะเท่ากับ จี ดี พี สิบ เนี่ย จี ดี พี ของประเทศสิบอันดับแรกของโลกเลยนะ แปลว่า จี ดี พี เนี่ยเยอะกว่านะเอ่อประเทศสิบอันดับแรกเลยนะแปลว่าโอ้โหมันเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะแต่ถามว่ามันก็โอเคแหละเพราะว่า คนที่ซื้อเนี่ยหรือเทรดเนี่ยมันทั่วโลกนะมันทั่วโลกมันก็เหมือนเอาเงินของคนทั่วโลกมารวมๆกัน ไอ้คิดประเทศใดประเทศหนึ่งไม่ได้นะเพราะว่าถ้าไปแยกมันก็ มันก็จะมากกว่าบางประเทศแต่นะมูลค่าของ Market Cap เนี่ยจะมากกว่านะฮะบริษัท Apple นะ Google นะ Microsoft ฉะนั้นแล้วเนี่ยบางคนก็บอกอุ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะแต่จริงๆเนี่ยมันมีเงื่อนไขสำคัญเงื่อนไขหนึ่งก็คือ เราอย่าไปเอาอุปทานในปัจจุบันมาคิด นะฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าสิ่งที่เป็นเงื่อนไขสำคัญที่สุดเนี่ยหรือวิธีการที่จะไปถึงหนึ่ง หนึ่งเซนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ เอาอุปทานปัจจุบัน เขาพูดถึงเรื่องการเผานะเงื่อนไขสำคัญที่สุดเลยเนี่ยมันคือการเผาอุปทานให้น้อยลง คือเหมือนคล้ายๆว่า เออราคาก็ขึ้นไปตามกลไกตลาด นะไอ้ส่วนสูงของอุปทานก็ลดลงมันก็จะวิ่งเข้าหากันมันเหมือนคนที่วิ่งเข้าหากันนายกกับนายขอวิ่งเข้าหากันนะนะราคาวิ่งเข้าหาอุปทานและอุปทานเนี่ยถูกเผาโดยอุปทานเนี่ยวิ่งเข้าหาราคามันก็เลยกลายเป็นมันวิ่งวิ่งเข้าหากันมันไม่ใช่ราคาวิ่งเข้าไปหา ตัวอุปทานนะคือไม่ใช่นายกเนี่ยวิ่งไปหานายขอแต่เป็นกรณีที่นายขอกับอ่านายกกับนายขอเนี่ยวิ่งเข้าหากันเอง มันจะอยู่ตรงกลางอะตรงกลางระหว่างทางฉะนั้นแล้วเนี่ย ราคามันก็จะถูกนะฮะอ่าปั๊มขึ้นไปนะส่วนไอการเผาก็จะมีการเผาแบบที่เขาคิดว่ามโหฬารโดยชิบะเลียมเนี่ยก็จะวิ่งเข้ามาฉะนั้นมันจะเป็นสองอัตราเร่งที่วิ่งเข้ามาฉะนั้น ความคิดที่บอกว่ามันจะไปเท่ากับสองอ่าประเทศหลักๆสิบประเทศของโลกหรือเท่ากับ เนี่ย เอ่อ Apple นะเอ่อ Microsoft Google เนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะหมายความว่ามันเผาอุปทานให้น้อยลงพอมันไปคูณหนึ่งเซนแล้วมันอาจจะไม่ถึงนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เขากำลังจะอธิบายนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับชิบาเลียมมากกว่าว่าจะเผาได้มากแค่ไหนนะฮะตอนนี้เนี่ยเท่าที่รู้ก็คือผู้โหนดผู้ตรวจสอบเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยแล้วใช่ไหมเยอะนะถือว่าเยอะนะเพราะว่าของ Luna เองเนี่ยก็ node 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 ตรวจสอบเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบ จริงๆเยอะกว่านั้นที่ active อยู่หนึ่งร้อยสามสิบนะหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าประมาณนี้ส่วนของชิบะเนี่ยปาเข้าไปเจ็ดร้อยนี่แปลว่าเอยมีคนสนใจเยอะมากนะอันนี้ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดีอีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องของเอ่อ Baby Doge นะซึ่งเป็นน้องหมาน้องหมาตัวหนึ่งก็ราคาพุ่งขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ามีการ list อ่าเข้ากระดานเทรดกระดานหนึ่งนะซึ่งเป็นกระดานของ Bybit นะกระดานนี้เนี่ยก็ผมก็ไม่ได้เป็นสมาชิกนะไอตัว Bybit เองเนี่ยผมก็ไม่ได้เทรดผมก็เลยไม่รู้พื้นฐานว่าเป็นยังไงแต่ก็ถือว่า ราคาอยู่ดีๆก็ดีดนะฮะกราฟ week ก็กลับตัวนะเส้นอ่าต่างๆก็เริ่มกลับตัวแต่ว่าเราก็เอาแน่ไม่ได้เพราะว่าราคายังไม่ถึงจุดเป้าหมายนะเพราะว่าเขาจะ list กันเนี่ยเกิดขึ้นในวันที่สี่นะสี่เมษายนสี่เมษายนก็จะอยู่วันอังคารนะวันอังคารที่จะถึงนี้อันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตประจำวันสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ยังไงก็เฝ้าดูกราฟเฝ้าดูตลาดให้ดีว่าสหรัฐอเมริกาจะขายบิตคอยน์ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บิตคอยน์หรือไม่นะอันนี้ก็เป็นบางคนเนี่ยซื้อบิตคอยน์โดยวิ่งเข้านะก็นี่แหละผมถึงบอกไงฮะบางทีกราฟมันก็ไม่ได้ตอบคำถามเรื่องอนาคตหรอกนะฉะนั้นตราบใดราหูยังอยู่ นะจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนหกหกราหูย้ายสิบเจ็ดตุลาหกหกดาวพฤหัสจะเข้าในช่วงวันที่สิบเก้าเมษายนหกหกอย่างนั้น ต้องดูอย่างประคับประคองนะอ่าการขึ้นบางทีมันก็ไม่แน่อะไรก็ไม่แน่นะก็ฝากไว้สำหรับคลิป